ต้อนรับกลับเข้าสู่ทอล์กกะเทยในช่วง FreeForm นะคะ จริงๆเหตุการณ์ของวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบโดยความบังเอิญว่าวันนั้นน่ะไปรอขึ้นลิฟต์จะไปทำธุระอะไรสักอย่างแล้วก็เห็นว่าตรงหัวลิฟต์มันมีกล่องอยู่อันนึงอะแล้วมันเขียนว่าสำหรับเหตุฉุกเฉินฉันก็ยืนมองอยู่แล้วฉันก็พบว่า สมมติตอนนี้มีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆอะ อีกล่องเนี้ย กูจะใช้มันยังไงวะ ฉันก็เลยมานั่งนึกว่าเออมีอุปกรณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยหลายอย่างมากซึ่งมันวางอยู่ตามจุดต่างๆซึ่งเราสามารถหยิบจับเอามาใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินได้จริงๆเขามีไว้ให้อยู่แล้วแต่ประเด็นคือใช้ไม่เป็นโว้ยเพราะฉะนั้นถึงมี ก็ตายอยู่ดีเพราะมันใช้ไม่เป็นวันนี้เรามาทดทดสอบคนในออฟฟิศของเรากันหน่อยว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันภัยหรือว่าเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเราจะใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เขามี provide ไว้ให้อย่างไรรู้กันหรือไม่ถ้าเกิดตอบผิดไม่ต้องห่วงวันนี้เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะคะมาให้คำแนะนำกับเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ไปติดตาม FreeForm ของเรากับตอนที่ชื่อว่าอย่ามองข้ามความปลอดภัย คำถามแรกเลย
ค่ะ
เธอจะเห็นสิ่งนี้ อยู่ที่ไหน และมีเอาไว้ทำอะไร
อันนี้นะคะควรจะอยู่ในที่ที่ใกล้กับกระจกค่ะ เพราะว่าลักษณะเนี่ยน่าจะใช้สำหรับทุบกระจกเวลาเกิดอุบัติเหตุค่ะ
อันนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ว่านั้นยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย วิธีการนะวิธีการมันคือใช้ทุกกระจกอันให้ถูกต้องแต่ว่าอีกด้านหนึ่งอะ มีไว้ทำอะไร
คิดว่าน่าจะใช้สำหรับตัดเข็มขัดนิรภัยค่ะ เพราะว่าเวลาเราคาด belt อยู่ใช่ไหมคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย การกดมันอาจจะยาก เราควรจะหันไปหยิบ โอ๊ยกรีดปุ๊บ แล้วก็ทุบกระจกออกมาเลยค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เราไปห้าร้อยบาท คำถามคือถ้าเกิดว่าเธอติดเธอนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ปะมีแค่กระจกอันนี้ ล็อกอยู่แล้วแบบมันเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นไฟไหม้เช่นอะไรอย่างงี้ขึ้นมาคำถามเธอจะเลือกอ่านเล่มไหน เธอลองตอบสิว่าเธอจะเอาอันเนี้ยมาใช้อย่างไรเพราะอะไร
เคาะกระจกค่ะ
เอาไว้ทุบใช่ไหมเอาไว้เคาะ
ค่ะ
จุดไหนของกระจกเร็วเนี่ย
ตรงกลาง
ตรงกลางเลยโอเคเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะยังผิดอยู่นะคะ คุณกอบค่ะสมมติว่ากอบอยู่ในรถนะฮะมันมีอันเนี้ยแขวนอยู่เคยเห็นอยู่แล้ว แต่คำถามคือเคาะไปตรงไหนคะ
เคาะกระจกตรงกลาง
เคาะตรงกลางเลยเพื่อเพื่อให้
ให้มันแตก
มันจะออกไปอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นคำตอบที่ ก็ยังผิดอยู่ดีนะคะยังผิดอยู่นะคะเธอรู้เหรอเอาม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 าแล้วคือเหมือนเหมือนแบบ เหมือนจะมาเปียหัวหน้าด้วยอ่ะไม่ใช่เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้เขาอย่างเงี้ย
ผิดก็คือหมานะ เคาะตรงริมตรงฐานกระจกขอบขอบให้มันแตก
ค่ะ มันจะแตกอย่างไรคะ
เพลงเพลง
เคาะตรงมุมถูกไหมเคาะตรงมุมเป็นคำตอบที่
ใช่เขา
ถูกต้องถูกต้องรับไปเลยห้าร้อยบาทไปฟังเฉลยกันทำไมเราถึงต้องเคาะตรงมุมค่ะ
อุปกรณ์การทุบกระจกหรือการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่เราติดอยู่ในรถอุปกรณ์พวกนี้นะครับเราจะเห็นได้ตามรถไฟฟ้าตามรถตู้โดยสารเดี๋ยวนี้เป็นกฎข้อบังคับแล้วจะต้องมีลักษณะของเขาคือจะมีด้านหนึ่งที่เป็นแหลมๆวิธีการใช้เราจะใช้ที่มุมกระจกเท่านั้น เราจะไม่เคาะกลางกระจก มันไม่แตก แต่ถ้าเคาะตรงนี้เบาๆเคาะปุ้งกระจกมันจะวิ่งเป็นเม็ดข้าวโพด ทำให้เราสามารถผลักออกได้สาเหตุที่เราไม่ทุบกลางกระจกเพราะว่ามันจะมีแรงสะท้อนกลับถ้ายิ่งอยู่ในน้ำหรือรถจมน้ำอยู่เคาะยังไงก็ไม่แตกเพราะมันมีแรงดันน้ำที่ดันกระจกอยู่ มุมเท่านั้นที่เคาะปุ้งแล้วทุกอย่างก็จะแตก ทั้งหมดเหมือนกันใบมีดถ้าเราเกิดอุบัติเหตุติดอยู่ในรถออกไม่ได้เพราะเข็มขัดรั้งเราอยู่ด้านหนึ่งจะเป็นใบมีดเอาไว้ตัดเข็มขัดนิรภัยเวลาติดอยู่บนรถ ดึงมาเกี่ยวเลย
เธอ
ค่ะ
อีตัวเนี้ยมันคืออะไรแล้วมันทำงานอย่างไร
ก็ พ่นน้ำ
มันพ่นน้ำนะสิแล้วถ้ามันอยู่ดีมันคิดจะพ่นน้ำ
ตรวจควันนะคะแล้วก็
เป็นการตรวจควัน่ระดับไหนหมูกระทะมันจับปะ
ใช ได้อยู่แหละ
ได้อยู่โอเคเป็นคำตอบที่ ผิดแล้วผิดอีกผิดแล้วผิดอีกผิดแล้วผิดอีกไม่ใช่ เคลียร์ อันเนี้ยเอาไว้ทำอะไรแล้วก็มันมีระบบการทำงานอย่างไร
มันเป็นสปริงเกอร์น้ำ
ถูกต้อง
มันตรวจควันอะถ้าแบบมีควันไปอยู่แถวนั้นอะมันก็จะมีแบบ น้ำออกมา
เป็นควันจำนวนมาก
ใช่
ตอบวิเคราะห์ดีนะ แต่ผิดผิดผิดไปเรื่อยๆผิดไปเรื่อยๆผิด <laughs> ไม่ได้ค่ะพี่อ้อมค่ะพี่อ้อมค่ะเครื่องนั้นคืออะไรและมันมีระบบการทำงานอย่างไรคะ
เอออันนี้เดี๋ยวขอตอบแบบ มีความรู้นิดๆหน่อยๆเนาะ
โอ้ ย
ก็คือมันเป็นตัวสปริงเกอร์อ่ะก็คือกรณีที่มันมีความแบบไฟมงไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เออไฟไหม้ไฟไหม้ทำไมมันถึงปล่อยน้ำออกมาได้
อ่ะ ก็คือมันจะมีเรื่องของควันที่ลอยระเหยและความร้อนเขาเรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์
ประหลอดเนี้ยเหรอเออ
ประหลอดอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะวัดอุณหภูมิถ้ามันเกินอุณหภูมิที่เครื่องนี้รับได้น้ำก็จะออกมา
เออ เพราะมันจะแตกใช่ปะเป็นคำตอบที่
ใช่ค่ะ
ถูกต้องเออบริษัทนี้คุณสบายใจแล้วคุณไม่ตายแล้วไฟบุคคลไฟบุคคลรู้คำตอบรับไปเลยห้าร้อยบาทไปเจ๊หนุ่มไม่รู้กิน
สปริงเกอร์จะทำงานก็ต่อเมื่อ โดนความร้อนมันจะมีประหลอดอยู่ตรงกลางพอไฟมันลุกถึงความร้อนมันถึงประหลอดมันแตกน้ำก็จะฉีดโดยออกมาอัตโนมัติ
โอ้ ไหนลองทำให้ประหลอดมันแตกได้ไม่ได้ อันนี้มันมีเทอร์โมมิเตอร์ของมันอยู่เพราะฉะนั้นแบบที่เขากังวลกันว่าอุ้ยกินหมูกระทะอยู่ในห้องเดี๋ยวเดี๋ยวควันมัน
ใช่ครับ ไม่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 แค่ควันขึ้นไปมันจะมันจะมันจะไม่แตกมันจะไม่ทำงานแต่
อ่า
fire alarm ที่มันจับควันหรือว่า smoke alarm ที่มันจับควันเนี่ยมันจะร้อง
เนี่ยไม่มีใครรู้ อยู่หนึ่งรถโรงเรียนอยู่ ดูสิทีมเธออยู่ไหมนะทีมเธออยู่หนึ่งรายการเราโรงเรียนเนาะมันเป็นเรื่องให้ความรู้วันนี้เราว่าด้วยเรื่องของความปลอดภัยในกรณีที่มันเกิดเพลิงไหม้
ค่ะ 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 ค่ะ
เราได้ถังอันนี้มาใช้ยังไงคะ
ถ้าเป็นดิฉัน ถ้าเป็นดิฉันนะฮะ
มึงไม่ต้องท่าเป็นมึงค่ะ
ค่ะ
มันต้องเป็นวิธีการใช้ที่เป็นสากลทั่วไปค่ะคุณ
แบบถูกต้องเหรอฮะ
ค่ะ
โอเค เห็นมีจุกอย่างนี้
ค่ะ
น่าจะดึงออกก่อน
เออ
อ่าเพื่อจะปลดล็อกอีครีมตรงนี้
อ่าอ่า
แล้วสัญญาณตรงนี้น่าจะเป็นที่พ่นควันออกมา อ่า
เออสมมติมันเกิดเปลวไฟขึ้นมาฉีดไปตรงไหนของไฟ
ฉีดไปตรง
เออ
อ่า ฉีดไปตรงจุดกำเนิดดีกว่า
จุดกำเนิด
เพราะว่าถ้ามันมีจุดกำเนิดมันไม่สามารถที่จะมีประกายไฟขึ้นมา
ก็คือจุดไปตรง
ตรงตรงต้นตอมัน
ฐาน ตรงฐาน
แม่
ถูกไหมคะอันนี้เป็นคำตอบที่ถูก
ให้
ถูกครับผม
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเธอรู้ไหมว่าเธอจะได้อะไรวันนี้
ได้อะไรคะ
เธอจะได้ทำงานในหน่วยดับเพลิงทันทีเลย
โอ้
วันนี้จะได้รับสิทธิ์ให้เขาไปผจญเพลิง
ว้าว
ห้าร้อยบาท
ถังดับเพลิงจะมีหลายไซส์หลายขนาดวิธีการใช้นะครับอันดับแรกเลยดึงสลักพัวดึงอันดับสองครับปลดออกมาเลยแล้วเราก็บีบให้เราโฟกัสไปที่เปลวเพลิงนะครับบีบแล้วก็ส่ายตรงไหนที่มีไฟลุกอยู่กดเข้าไปเพื่อทำการดับไฟตรงจุดนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะไม่มีสายเราใช้ในระยะที่มันใกล้ๆหน่อยเหมือนกัน ดึงสลักออกแล้วก็บีบได้เลย
คนสุดท้ายลูกสาวของฉัน จะทำให้ฉันภูมิใจ หรือผิดหวัง
แต่เมื่อกี้ไม่ได้ฟังเลยนะ
เป็นทีมได้ไหมตัวแทนจากทีมเทย
ได้วันนี้พูดในเรื่องของความปลอดภัย ถ้าสมมติเราเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเราเห็นอุปกรณ์อันนี้ มันคืออะไร เอาไว้ทำงานอย่างไรจากทีมเทยเที่ยวไทยซึ่งจะต้องเดินทางด้วยรถตู้เป็นประจำ
ที่ทุบกระจกปะนี่ไง ปักเงี้ยให้มันแตก
อืม
ใครจะไปมีแรงขนาดนั้น
ไม่มันมันจะเป็นเครื่องที่ช่วยทำให้
เออ
แรงดันกระจกแตกปะเอ้า
หรือลองกดอย่างนี้สิหรือลองกดอย่างนี้ อะไร
ไม่รู้มันจะได้ปลอดภัยอะ
มันจะเป็นเหมือนมายากลหรือเปล่าแบบกดปุ๊บปิ๊บ
ไม่เนี่ยแหละพอมันกดแล้วมันก็ทำให้แรงอีกลมๆเนี่ยดันแล้วมันแตกพักอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แบบ
หรอเป็นที่ดีดกระจกให้แตกเหรอ
อย่างเงี้ย
โอเค ถูกต้อง
อ่ะ
ปอนได้ห้าร้อยแล้วนะ
สำหรับตัวนี้นะครับคือที่ยิงกระจกและตัดเข็มขัดนิรภัยวิธีการกดนะครับก็คือเข้าไปที่มุมกระจกกดมันจะดังแป๊กเนี่ย มันจะมีเข็มอยู่ด้านใน ยิงกระแทกออกมาถ้ามีตัวนี้พกที่ติดตัวหรือพกไว้ในกุญแจรถให้ดึงออกแล้วก็ตัดเข็มขัดเลยไม่ต้องไปเสียดายตัดเลยครับฟึบ
เนี่ยทดลองกับอันนี้สิ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ปลอดภัยเราเห็นอันนี้มันกดแล้วมันจะป๊อกใช่ไหมแบบป๊อกอย่างเงี้ย แต่ฝั่งเนี้ยที่มันมีใบมีดอ่ะ
เออใช่
มันมีไว้ทำไม
ก็ ตัดม่าน
ตัดม่าน
เอาไม่ถูกเหรอ
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก ก่อนอื่นกันในวันนี้ขอบคุณวิทยากรที่มาให้ความรู้กับเรานะคะพี่เบียร์นเรศศรีใสอาสากู้ชีพร่วมกตัญญู ขอบพระคุณมากเลยข้าวของเหล่านี้จริงๆเราเห็นกันอยู่ทุกวันเดินผ่านกันอยู่ทุกวันแต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้ว่าเราจะสนใจมันเนื้อออกไหม แล้วก็เนี่ยวันนี้จะเป็นข้อพิสูจน์ว่าหลายคนไม่รู้เลยว่าวิธีใช้มันเป็นอย่างไรอย่ารอให้มันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือเกิดอุบัติภัยขึ้นมาเราถึงจะมาให้ความสำคัญกับมันให้ความสำคัญกับมันเลยจำเอาไว้อย่ามองข้ามความปลอดภัยนะจ๊ะ